สวัสดีนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในบูธของการเกษตรรุ่งเรืองกิจนะครับ วันนี้นะครับเราได้นำผลิตภัณฑ์นะครับผม ส่งตรงมาจากโรงงาน KRK การเกษตรรุ่งเรืองกิจเลยนะครับผม สำหรับลูกค้านะครับ ที่อยู่ในจังหวัดสุรินทร์นะฮะที่ สนใจนะครับผมเครื่องมือทางการเกษตรนะครับ ก็สามารถที่จะแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมกับทางบูธของเราได้เลย เรามีสินค้า อะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะพา ลูกค้าทุกท่าน มาชมนะฮะว่าเครื่องจักรแต่ละตัวเนี่ย ทำงานยังไงนะครับผมเดี๋ยวเชิญมาเลย ตัวแรกนะฮะก็จะเป็นในส่วนของเครื่องอัดเม็ดอาหารสัตว์นะครับหรือว่าเครื่องอัดปุ๋ย ซึ่งในช่วงนี้ต้องขอบอกว่า ปุ๋ย เคมีเองมี ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้นะครับ จะตอบโจทย์กับกลุ่มเกษตรกรนะฮะที่อยากลดต้นทุนนะครับ ในเรื่องของ ปุ๋ยนะครับผมสามารถเอาไปปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยขี้วัวนะครับ เอาไปอัดเม็ดได้ หรือว่าลูกค้านะครับที่เลี้ยงสัตว์ต่างๆนะครับ ที่ สนใจนะฮะ เครื่องอัดอาหารก็สามารถที่จะเลือกใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับผมตัวนี้ก็จะมี ทั้งเครื่องเล็กและก็เครื่องใหญ่นะครับผม โดยในส่วนต่อมานะฮะก็จะเป็นเครื่องบดนะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องบดนะครับซึ่งเรียกว่าเครื่องตีป่นซึ่งที่ลูกค้าทุกท่านนะฮะจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้เป็นบดอเนกประสงค์เลย จะเป็นวัตถุดิบแบบแห้งนะครับผม ก็จะมีในส่วนของ บดดินบดแกลบอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้คือต้องเป็นแบบแห้งอย่างเดียวนะครับ เรามีตั้งแต่เครื่องเล็กเครื่องใหญ่นะครับ ขึ้นอยู่กับลูกค้าจะเลือกแบบไหนแค่นั้นเองนะครับผมและต่อมานะเราก็จะมีในส่วนของเครื่องผสม นะฮะนี่เครื่องผสมของเราเครื่องผสมของเราก็จะมีตั้งแต่ เริ่มต้น ครับตั้งแต่ขนาด 50 กิโลนะครับผม 50 กิโล 50 กิโลจนถึง 2 ตันนะครับ ขึ้นอยู่กับลูกค้าจะเลือก ใช้งานนะครับผมสามารถผสมแบบมีความชื้นได้เลยนะครับ ตัวนี้ซึ่งราคาในเริ่มต้นอยู่ที่19,500 บาทครับ ท่านใดมาจองในงานที่สุรินทร์นะฮะ มีส่วนลดแน่นอนครับภายในงานครับ ก็สามารถเข้ามาที่บูธการเกษตรที่มหาลัยเทคโนของเราได้เลยนะครับผม แล้วก็วันนี้เรามีทีเด็ดมาโชว์ต้องขอบอกว่าเด็ดแน่นอน เด็ดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับผม ซึ่งเป็นเครื่องตัวใหม่ล่าสุดเลยที่ทาง KRK เป็นผู้ผลิตนะครับ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของเครื่อง TMR ของเรานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง TMR ซึ่งเป็นเครื่องผสมอาหารหยาบผสมฟางให้กับลูกค้าที่เลี้ยงโคขุนทั้งหลายนะครับ สามารถที่จะผสมฟางทั้งก้อนนะฮะแล้วก็ผสม สายยานเนเปียทั้งต้น สามารถที่จะนำมาสับได้เลย โดยใช้ต้นกำลังเป็น มอเตอร์เครื่องยนต์ หรือว่ารถไถ PTO แบบรถไถนั่งขับก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าจะเลือกใช้ต้นกำลังแบบไหนแค่นั้นเอง สำหรับท่านใดนะฮะที่ยังไม่เคยเห็นเครื่องจักรแนะนำเลยนะครับมาในงานนี้ คุณได้เห็นเครื่องจักรของเราแบบเต็มๆนะครับ ในแบบ งานมาตรฐาน KRK นะครับผมเรามีโรงงานผลิตเอง คุณมั่นใจได้ในเรื่องของอะไหล่เนี่ยเรามีทุกตัว เรามีโรงกลึงเองครับ มั่นใจได้ นะครับผม งานแท้นะครับก็คืองาน KRK ยังไงก็ ลูกค้านะครับ ท่านใดที่อยู่ในโซนของจังหวัดสุรินทร์นะฮะอยากได้เครื่องก็ แวะเวียนเข้ามาได้ที่บูธเราเลยนะครับผม วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้ไม่มีอะไรมาก ถ้าสนใจก็เข้ามาจองในสินค้าในงานเลย วันนี้ไม่มีอะไรก็ฝากติดตามผลงานเราทาง Facebook นะฮะการเกษตรรุ่งเรืองกิจนะครับผมมี2ที่นะฮะก็จะมีตั้งสาขาสุรินทร์แล้วก็สาขาเชียงใหม่ นะครับผมแล้วก็มีติดตามในช่อง YouTube ของเรา อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะครับ KRK ไม่เคยทำให้ทุกท่านผิดหวัง อยู่แล้วครับผมฝากด้วยครับฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
อ๋อ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ได้อยู่ยังไม่จอดเลยอะ
น้าก็มาใกล้เกิน
ไม่เคยถ่ายอ่ะ
น้าก็มาใกล้เกินนะน่ะ
น้าเพิ่งเคยจับโทรศัพท์